สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูโมในภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เด็กๆต้องสวมแมสและล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยรู้รอบปลอดภัย วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม พับ Kid Smart Watch ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปวอร์มกล้ามเนื้อมือกันเลยค่ะ ในวันนี้เราจะมาวอร์มกล้ามเนื้อมือในบทเพลง จับหัว จับหู จับไหล่กันค่ะ ให้เด็กๆลุกขึ้นมา แล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูโมนะคะ เริ่มกันเลย จับหัว จับหู จับไหล่ จับดูไหม จับไหล่ จับหู จับไหม จับให้ฉันดู จับไหม จับให้ฉันดู จับหัว จับหู แล้วมาจับไหล่ ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุปกรณ์ได้แก่กระดาษสี ไม้บรรทัด ดินสอ กรรไกร และใบกิจกรรมค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาวัดกระดาษสีกันค่ะ ให้นำไม้บรรทัดวางลงบนกระดาษ จากนั้นใช้ดินสอลากเส้นลงมาจำนวนสองเส้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราได้วัดกันเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาสองเส้นค่ะ จากนั้นให้นำทั้งสองมาไขว้กันตามวิดีโอ พับด้านบนลงมา พับด้านข้างเข้าไป และพับด้านล่างขึ้นไปข้างบนค่ะ จากนั้นพลิกกลับมาที่ด้านหน้าค่ะ แล้วใช้เส้นที่อยู่ทางด้านขวาสอดเข้าไปในช่องเลยค่ะ แล้วดึง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระดาษสั้นลงนะคะ เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้วก็จะเหลือตรงขอบเล็กน้อยนะคะ ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้หน้าปัดนาฬิกากันแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆหมุนกระดาษตามภาพที่คุณครูโมได้ทำกันเลยนะคะ จากนั้นให้ใช้ดินสอวาดภาพตกแต่งหน้าปัดนาฬิกาได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นให้นำกระดาษสอดเข้าไปใต้หน้าปัดเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ลองสวมกันได้เลย แชร์แดน นาฬิกาของคุณครูโมสวยไหมคะ แล้วนาฬิกาของเด็กๆล่ะคะ สวยกันไหมเอ่ย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำผลงานทากาว แล้วติดลงบนใบกิจกรรมเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้สีเทียน วาดภาพระบายสีตกแต่งได้ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อให้กับผลงานของตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ครูโมขอรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูโมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ